สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับ MG GS นะฮะ MG ก็จะมี ZS GS ที่เป็นตระกูลแบบ SUV HS อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นทรงใหญ่ๆ SUV นะครับ ปีนี้ปีโอ้คันนี้กริบมาก คันนี้จะบอกว่าไงดีอะใหม่มากสดมาก สีนี้สดกริบ เพราะมือเดียวป้ายแดงปี 2017 แล้วไมล์ 37,000 โล <coughs> ไมล์ 37,000 นะฮะ บอกได้เลยมือเดียวป้ายแดงไมล์ 37,000 เราขาย ราคาแบบ อยากขายนะ แต่ไม่รู้จะตั้งราคาไหนดี เอาเป็น 229,000 บาทแล้วกัน สดลดได้อีกนะฮะ 229,000 บาท แต่ใจอยากขายสด ชั่วโมงนี้อยากได้เงินไว นะฮะ ชั่วโมงนี้อยากได้เงินไวนะครับ อยากได้เงินไว สดผมให้ 250,000 แล้วกัน นะฮะ แต่รถได้สภาพครับ มือเดียวป้ายแดง1แล้วไมล์ 37,000 2แล้ว3กุญแจ2ดอกครับ3แล้ว4อะไรอีกอะ ตัวถังสวยเลย นะครับ ตัวถังสวยๆสีได้สีขาวนะครับ ได้สีขาวด้วย <coughs> ได้สีขาวด้วย ภายในก็เป็น <coughs> เบาะหนังเดิมๆเลย มือเดียวป้ายแดง <coughs> ออโต้อยู่แล้ว airbag ABS กระจกไฟฟ้าอยู่แล้ว นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกอยู่แล้ว <coughs> 5 ที่นั่งนะครับ ก็มีเบาะกลาง 1 2 3 4 5 ข้างหลังได้อีก 2 ก็เป็น 7 แน่นอน ก็จะ 7 ที่นั่งจะเรียก 7 ที่นั่งก็ได้นะฮะ เพราะว่า หลังนั่งได้อีก 2 นะฮะ เด็กๆก็นั่งได้นะฮะ เอ้าใหญ่นะ เนี่ยกว้างนะคุณ 1 2 3 4 5 ข้างหลังนั่งได้อีก2ไหมฮะ ก็ได้นะ เพราะว่า มันก็สูงนะ ก็สูงนะฮะ ก็เป็น 7 ที่นั่งก็ได้ ถ้าเราไม่ซีเรียสเอาเบาะเอาเบอร์มาปูนะฮะ สบายๆนะครับ 229,000 บาท <coughs> ช้าอดหมดนะจ๊ะ เพราะว่า 30,000 โลมือเดียว นะครับ 30,000 โลมือเดียวมีแอร์หลังด้วยนะ เย็นเจี๊ยบ เพราะว่า 30,000 โลคุณปี 17 นะคุณ มือเดียวป้ายแดงนะฮะ มือเดียวป้ายแดงกระจกไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าฮะ เห็นไหมฮะเบาะไฟฟ้านะครับ มือเดียวป้ายแดง <coughs> พวงมาลัย multifunction ไมล์ 37,000 นะครับ ไมล์ 37,000 โลนะฮะ ไมล์ 37,000 โลเห็นไหมฮะ เห็นไหมไมล์ 37,000 ครับ นะครับ สะอาดใหม่มากไปดูห้องเครื่องกัน เปิดผิดอีกแล้วเปิดฝาถังอีกแล้วไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ นะครับ เครื่องนิ่งๆเลย ตัวนี้เป็น 1.5 เทอร์โบนะ ถ้า ZS จะไม่มีเทอร์โบนะฮะตัวนี้เพื่อสุดดูภาษีคือ800 บาท ภาษีคือ800 บาทรถสตาร์ทอยู่นะฮะ สายพานหมดนะฮะ ไม่ต้องดึงไม้วัดแต่มั้ง30,000 โลอ่ะ นะฮะ ไม้วัดไม่ต้องดึงฮะไม่มีควันอยู่แล้ว30,000 โลนะฮะมือเดียวป้ายแดงเครื่องเทอร์โบนะตัวนี้ประหยัด แน่นอนนะฮะเครื่องเทอร์โบ นะฮะคันหน้าเดิมๆ คันหน้าเดิมๆ คันหน้าเดิมๆนะครับ คันหน้าเดิมๆฝาโปรงหน้าเดิมๆ 30,000ย้ำเลย 37,000 โลแท้มือเดียวป้ายแดง ที่เห็นสำเนาเป็นชื่อนั้นชื่อล่าสุดเป็นชื่อผมครับ ชื่อก่อนหน้านี้คือชื่อไฟแนนซ์ daylight มีหมดนะฮะ daylight ซ้ายขวาสดครับรถนี่ผมบอกได้สดเลย 37,000 โลมือเดียวป้ายแดงไม่รู้จะสดไปไหนนะครับมือเดียวป้ายแดงวิ่ง 30,000 โล 37,000 โลป้ายแดงเท่าไหร่ก็ไปคิดเอาเองราคาตอนนี้ 229,000 บาทราคาโคตรน่ารัก ราคาโคตรน่าชังนะฮะ229,000 บาทนะครับเมื่อกี้เปิดฝาโปร่งผิดไปเปิดสีขาวสดเลยสีขาวจั๊วๆนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ